ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับเอามื้อนี้มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางปู่ธุดงค์ลึกลับเด้อพี่น้องเด้อ เนาะเอางวดที่ผ่านมา เข้าทั้ง บนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อทั้ง หกสองแล้วก็ล่าง เนาะพี่น้องเนาะ เข้าเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างล่าง สามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้เข้ามาติดตามตัวเลขสามตัวน้ำกันสำหรับปู่ธุดงค์ลึกลับครับผม เข้ามาหลายงวดติดแล้วพี่น้องเนาะจะเป็นตัวไหนรอติดตาม รับชมรับฟังเป็นพร้อมกันครับ อ่า
ปาดโอ้งวดที่ผ่านมานะครับเด้อศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสอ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 งสี่
อ่า อืม
แต่ว่าตัวเด่นที่สุดคือหกสองเก้าสองหนึ่งสี่
มี มีแนวยืนยันพร้อม
โอ
อืมมีแนวยืนยันความ
้ เขา
เขียนเขียนไว้เป็นหลักฐานนะปูเนาะ
เขา เขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แม่น
อ่าสุดสามตัวก็สามเจ็ด
เออ
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้าพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็ได้
เออ เขาเจ็ดสาม
อ่า อ่า
สามเจ็ดนะครับแล้วสองตัวกับเขาบนล่างเลยเลย
เอา อ่ามา
แต่ปู่ก็จื้อบ่ได้ มันให้ให้ให้แต่หัวปีเด้
<laughs> โอ
ครับ
คัน้ให้บ่ให้แต่หัวปีมันเตียน
เออ
อ่า
ไป เขาที่ว่า
เออ เออ
ไป
เออเอ
ทับเขาเขาที่ว้าวของเขามานั่นนะ
อ อันนี้
เออ
เป็นของ
ปล่อยก่อนเลย
อืม
อืม
อื
อันนี้แต่มือเลขออกเลยนี่
ม
โอ
อ่า
้
ไม่เท่าอัน
เอาพี่น้องเนาะ
ชุดชุดนี้ชุดสามตัวเนาะปู
มาติดตาม
มือสองสองตัววันเอาให้แล้ว
เออให้แล้วปู
อ่า สองตัวได้มาแล้วพี่น้องเนาะสำหรับปูธุดงค์
ครับ
อ่า ลึกลับได้พี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผม
อืม ครับ
เอามื้อนี้เขามาติดตามชุดสามตัวเพราะว่าปูยาอ่ายังไม่ได้ให้
ครับ
อ่า
งวดว่าหัน ตั้งแต่ผู้บอก
อืม
ตั้งแต่ผู้บอกก็ว่าถึงแล้ว
อ่า อ่าพี่น้องเอาปูชุดสองตัวที่ปูให้มานะ
เออ
มันก็จะส่งมาให้ สองหมื่นกว่า
วัดหนึ่งหกบ่
ฮะ
หนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์แปดแม่นบ่
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
อ่าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าบ่
แม่น
โอ้แล้วก็ชุดสองตัวเด้อพี่น้องเด้อติดศูนย์
ศูนย์สอง ติดศูนย์
ถูกง่ายๆอีกว่าปูลูกหลานว่าหัน
เอาถือ ตัวละหลายบาทอยู่
โอ้ เอามือนี่เข้ามาติดตาม ชุดสามตัวเด้อพี่น้องเด้อแต่แตกคือจัง หก ศูนย์หกบ่พี่น้อง
เมื่อก่อนมา
อ่า คนรอกันเลยพี่น้องเนาะสุดสามตัวของปู่เข้ามาหลายงวดติดแต่เด้ แต่ว่าหันเข่าสองตัว ทั้งบนทั้งล่างเนาะปู่เนาะ
ทั้งล่างทั้งบนแล้ว
อ่า
เพราะว่า ทางในกรุงเทพทางเงิน
อ่า
ชลบุรีเขาจะถือ
โอ
ห้ลายอยู่แต่ว่า เอา มาให้ปูใส่เนี่ยแต่เขา
อ่า
ขอเบอร์โทรกับเบอร์โทรให้เขา
อื
อืม
เขา
ม
ครับผม
ส่งมาให้อยู่สองหมื่น
โอ
สองหมื่นกว่าอยู่
้ เอาเอาเอา
มีผู้โชคดีทำบุญกับปู่ครับเอฟ
อ่า
ซีครับผม
จังหังเจ้าของบ่ถือดอก
อืม
พอได้ใส่อยู่
โอ้ อ๋อพี่น้องมื้อนี้เฮามาตามแล้วอากาศดีแจ่มใสแล้วมื้อนี้ตามฮอดหม่องเลยพี่น้องเด้อ
อืม แม่น อากาศดีอยู่
อากาศดีแล้วครับเนาะ
ว่านนี่มัน
อืม
ตกมันมือเนาะตั้งแต่อยู่นี่ก็ว่าบอก
อื ม
อืม
เต็ง
เออมือนี้เป็นมือวงกลมฟันธงนะปูเนาะ
แม่นคงก็ถ่ายเลยมึงนี่
โอ้
เพราะว่า มันสิบ่มีอีกแล้วนะ
อืมครับผม
อืม
อ้าว ผู้ใดได้ฟังแล้วเฝ้าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อครับ เอฟ ซี ครับ
ต้อง
โค้งสุดท้ายแล้วปูว่า
อืม
หาจับไปโลด
อืมชุดสามตัวได้พี่น้องเด้อปล่อยมาแล้วครับ
เนี่ย
เนาะ ฮะ
เนี่ยนี่นะปุ้ยเนาะ
อ่า
อืม ว่ามันเขียนผิด
ปล่อย อืม
ไอ้ งวดว่างหันนั่น หก หกอันกับเก้าตัวมันเป็นตัวเดียวกันว่าได้เขียนมันนั่นเป็นศูนย์หกเด้
อ่า
อ่า
อืมมันถือคือเด้ศูนย์หกกัน
อืม
อ่า
เอาทางว่าบ่ได้อัน
อืม
บ่ได้ ลงคือจังซั่น
อ๋อบ่ได้หัวขึ้นหัวลง
อืม
เอา มันบ่ต้องได้เฮ็ดไว้
อ๋อ
อันนั้นมันต้องเฮ็ดไว้
เอาที่จริงแล้วหัน
ที่จริงแล้วมันถืออยู่เด้อัน
อืม
ศูนย์เก้านั่น
ครับผม อืม
เลขวิ่งพันล้านไปเลยกับปู
เลขที่พระลานนั่น
เออ
งวดนี้เราเด่นศูนย์
เด่นศูนย์
โอ้
อืม
อ่าใครที่ชอบวิ่งได้พี่น้องเด้อปูเพิ่งจะไป อ่าเลขวิ่งเพิ่งจะให้มากสำหรับงวดนี้ใครที่ชอบวิ่ง อ่าเด่นที่ศูนย์มากๆอืม
ศูนย์ร่องเกต
อืม
ตัวร่องเรา
อืม
ว่างหัน ว่างหันมันได้ตัวร่องซื้อเราเลยบ่ได้หลาย
อืม
อืม
ว่าเรียกวิ่งเรา สองตัวนั้น บ่ไข่ปากเขาเจ้ามัน
อืม
เขาเจ้าเรียนมันนั่นว่ามัน ร้อยต่อร้อยเนาะ
เออ
ร้อยต่อสองร้อยเนาะ
เออ
เขาเจ้ามือเขาเจ้ามีหมอง
ครับ
แลนหมองวิ่งนะ
อืม
ซุ่มมักเง
อันนี้ระว่างหัวกับเก่าว่าปูที่เขียนไว้นี่
แม่น
โอ้
เพราะว่ามันมันเป็นตัวเดียวกันนะ
อ่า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 พี่น้อง
ระวังคือหกศูนย์เก้านี่บ่
โอ้โอ้
แมน
อืม
เอ้ นั่นเด้ใช่ล่ะนี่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 
อืม
อืม
ที่เขียนไว้
นี่เรียกตัวน้อย
โอ้
มันเป็นน้อยๆ
โอ้เราบ่ได้เบิ่งเลยว่าตัวน้อย
ๆอ่า เออ
มันที่เป็น้เก้า
โอ
เออ
เป็นหกเป็นเก้า
โอ้
มันจะกลับ
นะ
ระวังหกมันเป็นเก้า
หัวมันจะกลับเออระวังระวังปูเขียนก้ลับกลับไปอยู่พี่น้อง
โอ ครับระวังหกมันเป็นเก้านะครับเนาะ
โอ้ระวังหัวกลับเก่าพี่น้อง
เอาซื้อหกศูนย์ก็จะมีเก้าศูนย์
อ่ะ
ซื้อศูนย์หกก็จะมีศูนย์เก้าเพิ่มตัว
เออ
แม่น
โอ
โอ้มันอยู่ใน้นี่แล้ว
อืมไอ้ เห็นบอกงวดเรื่องงานนั้นบอกก็อย่างไอ้
เออ
อืม
ศูนย์เก้า มันกลับหัว
เออ
ว่าได้เขียนกลับจังซี่
อืม อ
โอ้อันืนี้
ม
มันมาออกไอ้ศูนย์หกเด้
อันนี้มัน โอ
อ่ะ
หกศูนย์หกเด้
้
เออ
อืมโอ้มันออกหกศูนย์หกกันนะ
งวด งวดก้อนหน้านั่นอืม้
โอ แมนอีดีอ่ะครับเอฟซีครับผมอืม
อ่า
ไอ้ ซุ่มมัน
อืม
พญปุ้งซุ่มอยู่กรุงเทพก็จะสลาดซื้อก็จะถือผู้ละสองสามหมื่นอยู่
อ่า โอ
โอ้ครับ
้
ก็จะว่ามันตัวเดียวกันเด้อัน
อ่า
เออ
ป้วนเก้ากับหกวะนะ
เออ
อืม
ครับหัวขึ้นหัวลงก็เป็นตัวเดียวกัน
เออ
เออ เอา เอฟ ซี ครับผม
เจ้าของว่า ว่าว่าสนใจของเขาเลย
เออ
บาดออกมาแมนความมันนี่หลี
คือสูตรได้จังไหนเอาจังสั่นเนาะปูเนาะ
เออ อืม
เอาสูตรสามตัวพี่น้อง
ครับผม
ได้ตัวไหนนะปูได้ตัวไหนมาเนี่ย
นี่ละ
อ่ะ
หกศูนย์เจ็ด
ครับ
หก ศูนย์แปด
อ๋อ
หกศูนย์เก้า
เออ หกศูนย์เจ็ดหกศูนย์แปดหกศูนย์เก้าพี่น้อง
เนี่ย
แต่ว่าปูว่าให้ระวังหกกับเก้า
อืม นี่เป็นตัวเดียวกัน
อ่าเอาใครอยากได้สามตัวพี่น้องนี่แหละที่ปูให้มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้แต่ว่าเน้นศูนย์แปดแล้วตัววงกลมให้หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด
ปาดโทษพี่น้อง วงกลมให้หกศูนย์แปดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุดสามตัว อ่า เน้นสุดๆมันมาปูตัวนี้
แมน
โอ้
อืม
โอ้
ตัวนี้เราตัว เป็น
ตัวนี้แหละตัวนี้
อืม
แมน
เออ
ตัวหก
ถ้าตัดก็จะเป็นศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์เก้า
อืม
ก็อยู่ในหันละ
อยู่นั่นละ
เออ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
เออ
ปูโอ
เออตัวเดี้ยวกัน
รัดรัดได้หมดแล้วเตี้ย
เออตัวเดียวกัน
ลาดไปเหมือนเดียว
เออเออ้
โอ พี่น้อง
เอา
บาทนี้รัดไปเบิดเล่นบ่ปู
อืม
อืมสิไปไสวะดิ
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
อ่า
เออ
เพราะงั้นไอ้
อืม
ซุ่มเหมือนเขาซื้อเป็นเขาก็ถือไอ้
ครับผม
อืม
เก้าเอินศูนย์เก้าน่ะ
อ
เขาก็ว่าศูนย์เก้าแล้วก็
ื ม
อืม
ศูนย์หกแนวนะ
อื
อืมอืม
มันก็ถือของเขาอีหลี
ม อืม
ครับอืม
โอ้น
อืม
เขาทาเขาทา ดิจิกูดิจื้อไว้กัน
อืม
<laughs>
ต้องกลับให้จังหน่อยเนาะปูเนาะหัวกับเก่าเนาะ
เนี่ย มันว่าเป็นตัวเดียวกันเนี่ยปูน่ะ
อ
เออื
ม
ออกมาแม่นคว่ำมันนี่หลี
อื
เออ
ม
ว่ามันสิบ่แม่นว่าติ
อืม
อืมเขาได้ผู้ละสามสี่
ปู
อืม
หมื่นอยู่
โอ
ครับผม
้ อืม เอา
เนี่ยเขาค่ายากน้ำมัน
อืม
อยู่โรงเรียนเนาะมันค่ายากน้ำเรียใหม่อยู่มัน
อื ม
โอ
ก็เลย้
ครับผมอืม
อืม อืม อืม
บ่ซั่นมันถือเป็นแสนมันนะเขาว่ากัน
โอ้
ว้าตัว
ตัวนี้ที่ปู
อืมมันมาค่ายากเทั้ง ไม้อันท่อนซุ่ง
อืม
อืม
เอาท่อนซุ่งขึ้นจากกันคลองน้ำ
เออ อืม
อืม
ซุ่มเขาลองมาจากทางเหนียว
อืม อืมเอา เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ
ครับ
ตามมาแล้วชุดสามตัวสองตัว เนาะชุดเน้นๆก็นั่นแหละพี่น้องสามตัวก็เลี่ยมกุหกกับเก้าปัว เนาะ
ห้ามลืมตัวนี้เป็นเด็ดขาด
อื ม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อใครอยากวิ่งวิ่งศูนย์
เก้ากับหก
เนาะ วิ่งศูนย์ใครถ้าใครอยากวิ่งเนาะ
อืม
เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะขอให้
ผู้ใดมักใหญ่ วิ่งศูนย์
อืม เอาโศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อสำหรับปู่ธุดงค์อ่าลึกลับครับผมเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง สำหรับงวดนี้
แต่มันมาออกลูกอยู่ในขวน
เอาครับผมแอดมินจะสรุปให้ได้พี่น้องเด้อ สรุปให้ชุดสองตัวสามตัวเนาะสำหรับปู่ธุดงค์ครับผมเนาะ อ่าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าครับผมแล้วก็ชุดสามตัวหกศูนย์เจ็ดหกศูนย์แปดหกศูนย์เก้า เนาะ
เมียซุ่มหนึ่งมันเอ้ย
เน้นหกศูนย์แปดนะพี่น้อง ระหว่างหกกับเก้าปูวา
แล่นย้อนขอไฟสองขอ
เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคน ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านครับผม
มือหนึ่งก็เป็นนั่น มือ